สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA นะครับ และสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน Toram Build นะครับ โดยตัวละครที่เราจะมาทำคลิปในวันนี้ก็คือตัวละครสายธนูนั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ status นะครับคือ DEX นำนะครับ STR ตาม อุปกรณ์สวมใส่ในตอนนี้นะครับ ธนูครบรอบ 8 ปี ใส่หินมังกรจอมลวงมิเมลกานะครับ ลูกศรผมมาตีเห็ดแห่งความตายเนาะมาใส่ท่าแสงมานะครับอาวุธเจาะเข้า 5%ชุดนะครับเป็นชุด DEX เนาะหินเป็นเอกเดียสอุสโมจินะครับ หมวกแน่นอนครับโป๊กเกอร์แมสใบเดียวไปทุกงานไปทุกสายนะครับ หินอีวิลเลฟิน่าแหวนผมเป็นแบ็กช d โดอาร์เกเดียสนะครับ บวก AP 300 นะ ใส่เป็นมาคิน่าส่วนเรื่องของ skill นะครับ ในเรื่องของ skill สายดาบนะครับ ผมอัพมา War Cry นะครับ อัพ War Cry 10 เนาะไว้เพิ่ม damage skill ยิงนะครับ ผมอัพ 55 มาเป็นทางผ่านขึ้นมาเอา Snipe 10 นะครับ แล้วก็ Vanquisher ผมอัพไว้ 1 เพื่อเอาไว้ปิด combo แทน Final นะครับ คอร์สเฟียนะครับ สุดยอด skill หากินสายธนูนะครับ เตรียมไว้ด้วยได้เลยนะครับ อัพ 10 Retrograde Shot นะครับ ผมอัพไว้เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ skill อื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วยในตัวเนาะ damage อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ ผมไม่ได้ไปใส่แบบว่าเต็มลงเต็มแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ ต่อไปสายล่างนะครับ อัพ 55 มาเป็นทางผ่านเพื่อมาเอา Parabola Cannon นะครับ ก็หนึ่งใน skill DPS เนาะ สายล่างนะครับ ชุด Mastery 10 Long Range 10 นะครับ Quick Draw 10 แล้วก็ skill Decoy Shooter 10 นะครับ Long Range เนี่ยมีหลายคนนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับมัน ผมจะบอกง่ายๆนะครับ Long Range เนี่ยมันบอกว่าโจมตีจากระยะไกลได้อย่างชำนาญ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเมื่อโจมตีจากระยะห่างเกิน 8 เมตรขึ้นไป แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันคือส่งผลกับทุก skill ที่มีระยะไล่เกิน 8 เมตรขึ้นไปนะครับผม ข้อมูลนี้ได้ฟังจากหลายๆคนมานะครับ แล้วก็ได้ทดลองเองแล้วด้วยเนาะ แต่ถ้าหากใครมีข้อมูลที่ชัวร์กว่านะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ skill เวทไม่ได้อัพมาเลยนะครับ skill สนับสนุนยังไม่ได้อัพ skill สู้รบยังไม่ได้อัพนะครับ skill นายพรานนะครับ ผมอัพมาเพื่อเอา Satellite Arrow นะครับ กับ Vortical Air นะผมอัพมา 2 อันนี้นะครับ ต่อไป skill คาตานะนะครับ อัพมาเอาสุกิจินะเพื่อเข้าหาศัตรูได้รวดเร็วขึ้น skill หอกวายุผมอัพมาเอาเทพลมกดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ skill นักฆ่านะครับ ผมเอา Back Step มาเพื่อถอยห่างนะ สาเหตุที่ต้องเอาถอยห่างมานะครับ เพราะว่าเจ้าตัว skill Vertical นะครับ เมื่อเรายิ่งอยู่ห่างจากศัตรูเนี่ย การโจมตียิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุด 3 ครั้งเลยนะ ซึ่งก็ห่างได้เต็มที่ที่ 24 เมตรนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันโอเคมากๆ รวมถึงมันมี skill ติดคงกระพันด้วยนะครับ เอาไว้ให้เราเอาตัวรอดได้ skill สายธนูถือว่าเด็ดมากนะครับ เพราะว่ามันมี skill เอาตัวรอดแบบว่า มี skill เอาตัวรอดให้เราเยอะมากนะครับรู้สึกจะ2 skill ที่แบบเป็น skill เลี่ยงความเสียหายเลยนะครับ2 skill นะแบบเลี่ยงความเสียหายได้เต็มที่ แต่หลักๆแล้วผมก็ใช้ skill นี้นะครับ หลักๆก็ใช้ skill นี้เป็นหลักในการเอาตัวรอด โอเค มา เรื่องของ combo นะครับ เรื่องของ combo แรกนะครับ ผมเป็น combo เปิด Decoy ผมเปิดด้วยไซโคนนะครับ แล้วก็ Decoy Shooter ใส่ประหยัดพลังงานนะครับ ตามด้วย Retrograde Shot นะครับ เพื่อ mark เป้าหมายเนาะ อันนี้ผมใส่ลมกดนะครับ แล้วตัว skill เนี้ยมันกิน MP 300 ผมจึงใส่ Back Step ไปอีก 100 นะครับ เพื่อให้มันกิน MP แค่100เดียวสำหรับ combo นี้นะ ต่อไปนะครับ skill ทำ damage นะครับ Parabola ผมจะใช้เป็นมีบาร์เปิดนะครับ แล้วก็ใส่เต็มแรง Parabola เต็มแรง ปิดด้วย Vanquisher เต็มแรงนะครับ ตรงนี้ Vanquisher มันใช้อยู่ 1,200 นะครับ จะกลายเป็น 2,400 ซึ่งทำให้เราใช้ combo ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เป็นการปิด combo ไปนะครับ ประหยัด point ไปด้วย ไม่ต้องไปอัพ final นะครับ อันนี้ผมเปิดด้วย Blue Eye นะครับ ตามด้วย Satellite เต็มแรง แล้วก็ปิดด้วย Vanquisher เต็มแรง skill ถัดไปนะครับ เป็น Back Step นะครับ แล้วก็ Vertical Air เต็มแรง Vanquisher เต็มแรง skill สุดท้ายนะครับ ผมเป็น Snipe ตามด้วย Crossfire เต็มแรง ไม่ได้ใส่อะไรปิดท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เอามาเปิด Decoy เฉยๆ เอามาเปิด Warcry เฉยๆนะครับ ก็เป็น Warcry แล้วก็ Retrograde เลย ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็พูดไปในคลิปตอนเวล100แล้วนะครับ ก็คือกดสดๆไปเลยนะครับ ครั้งแรก เพราะมันไปคิด damage ตรงนี้ ตอนที่เราใช้ยิงนะครับ ยิงจริงเนาะ ตอนชาร์จผมเลยใช้กดสดนะครับ แล้วก็ตอนยิงเนี่ยมันคิดตรงนี้ก็จริง แต่อย่าลืมว่า Crossfire ตอนยิงนะครับ มันไม่ใช้ MP ฉะนั้น skill นี้เราจึงเสีย MP แค่ตัว snipe นะครับ ถ้าถามว่า เอ้ยทำไมถึงไม่เอา skill อื่นที่มันเปิดไวกว่านี้นะครับทำไมถึงเอา snipe มา สาเหตุเพราะ snipe นะครับ เมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาสติดลดการป้องกัน และเมื่อใช้กับธนูนะครับ โอกาสติดการลดการป้องกันบวกอีก 30%นั่นคือจุดเด่นของมันนะครับ ผมก็เลยเอา snipe มาใช้เป็นตัวเปิดนะ โอเค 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 มา เรามาเล่นกันเลยนะครับ ผมจะเปิด Crossfire ชาร์จไว้ก่อนนะ แล้วก็ตีมอนเล่นๆเทพลมกดควรเปิดไหมเนี่ย จริงๆไม่ควรเปิดนะเทพลมกดถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ ถ้าไม่มีแท้ง มาพร้อม ตัวไหนเนี่ย มาเลยมาเลยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ เปิด decoy ไปก่อนนะครับ วอลคายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค พร้อม เดี๋ยวน้องจะตามด้วยการพ่น skill อีกทีหนึ่งฉะนั้นเราจะหลบเลี่ยงมานิดนึงก่อนนะครับ มีบาร์พาราโบลา และสุดท้าย skill หลักของเรานะครับ เดี๋ยวรอให้น้องใช้ skill ก่อน ปั๊บ มาจัดมา นี่นะครับ โอเค มาดู damage ทั้งหมดกันนะครับ เดี๋ยวร่างแยกผมหมดแล้วเหรอ ทำไม decoy หมดไวจัง ขอเก็บ MP แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มา ในส่วนของตอนแรกนะครับ ผมก็เป็นเปิด decoy นะครับ ไหนเอ่ย นี่นะครับ เปิดด้วยไซโคนนะครับ 28,000 แล้วก็มาด้วยรีโทเกตนะครับ 69,000 อันนี้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ อีก 150,000 เนาะ ระหว่างที่เราโจมตีศัตรูด้วย skill อื่นๆนะครับ แล้วก็มาโจมตีด้วย Bullseye นะครับ โจมตีด้วย Bullseye แล้วก็รีโทเกตก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ก็คือ Bullseye ยิง 3 นัดรีโทเกตที่เรา mark ไว้ที่ตัวศัตรูครับ ก็ทำความเสียหายเพิ่มเติมตามมานะ นี่ก็เบ็ดเสร็จแบบว่าเป็นแสนอยู่นะครับ แล้วก็ท่าที่2นะครับ เปิดมาตรงนี้ปุ๊บ เปิด combo ใหม่มี bar shot นะครับ มี bar shot 180,000เนาะ แล้วก็รีโทเกตตามความเสียหายมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ Parabola Cannon 300,000นะครับ 300,000 แล้วก็มีการระเบิดเกิดขึ้นด้วยเนาะ นี่อีก 790,000นะครับ รวมๆก็เป็นล้านนะ แล้วก็มาโจมตีด้วย snipe เมื่อกี้นะครับ 400,000เนาะ 440,000นะครับ แล้วก็คอสเฟียก็เข้าไป 3 ดอกแรกนะครับ ก็ 4 ล้านเกือบ 5 ล้านนะครับ ซึ่งจากที่เห็นนะครับ เมื่อศัตรูติดลดการป้องกันเนี่ย มันก็ทำให้เรายิง skill นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แรงขึ้นเนาะ เพราะว่าศัตรูจะไม่ติดการ์ดนะครับ แล้วพอเรายิงด้วยตัวนี้ไปปุ๊บ มัน โดยปกติเราชาร์จแค่ 3 ชาร์จก็พอนะครับ 3 ชาร์จรู้สึกเหมือนจะใช้เวลาแค่ 15 วินะครับ แต่ถ้าเป็น 5 ชาร์จเนี่ยมัน 38 วิ ปกติเราใช้ 3 ชาร์จก็พอนะครับ เวลาเล่นกับเพื่อน แต่นี่ของผมมีเวลาเหลือเฟือนะครับ เพราะเราตีคนเดียวเนาะ แล้วเราก็ต้องพยายามหลบเลี่ยงการโจมตีจากศัตรูด้วยนะครับ ก็ทำ damage ไปที่ 5 ล้าน ซึ่งจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ damage 5 ล้านกับเลเวล 155 นะครับ แถมอุปกรณ์รูเดียวด้วยนะ อุปกรณ์รูเดียวด้วยนะครับ ผมเลยคิดว่าสายธนูเป็นสายที่น่าเล่นมากๆสายหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เฮ้ยฉันงบไม่เยอะนะ ฉันงบไม่เยอะ แต่ฉันอยากแรงอะ่ะ ผมว่าสายธนูเนี่ยเหมาะเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ